สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับมีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากเช่นเคยใครกำลังมองหากระบะแคปนะครับยกสูงเกียร์ manual ตัวท็อปท็อปเครื่องแรงๆ นี่เลยครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ Hilux Revo สองจุดแปด จี นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ โล วิ่งไม่เยอะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์ สวยลงตัวคุ้มค่าทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่า วันนี้ราคาสุดคุ้มไปเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน แปดพัน รายได้ หมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาตอนนี้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินดีเซล คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้ คันนี้ได้เป็นเรียกว่ารุ่นก่อนโฉม Minor Change นะครับอึดถึกทนมากนะครับ เครื่องยนต์ที่สำคัญได้เป็นแคปราคาประหยัดด้วย เกียร์ manual ขับสนุกขับง่ายประหยัดน้ำมัน เส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับกระจังหน้า สาม ชั้นสวยๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ ไฟหน้า Multi Reflector นะครับด้านล่างได้เป็นชุดไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนี่นะครับขาวๆ ใสๆ สวยๆ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับฝากระโปรงสวยตรงคมแบบนี้นี่เลยครับไม่มีการชนหนัก ไม่มีการดุ้งนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีผิดรูปนะครับซื้อรถกับวินดีเซลมั่นใจได้เลยนะครับเรารับประกันโครงสร้างทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนครับเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมานะครับด้านข้างผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆ ตรงๆ คมๆนะครับไม่มีโดนไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับคันนี้ตัวจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอน ใครหาอยู่นะครับที่นี่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับยางได้เป็นล้อนะครับล้อเป็นล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานเลยนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ได้เป็นยาง all terrain มาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆคุ้มๆปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับกระจกเดิมแท้นะครับด้านข้างกระจกพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยได้เป็นงานโครเมียมตัดสลับกับสีดำนะครับได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เลยนะครับความปลอดภัยมีให้บันไดข้างสวยๆ คุ้มๆแบบนี้คันนี้ได้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขนะครับติดฟิล์ม สี่สิบ มาให้รอบคันเลย กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับเปิดออกมาด้านข้างนี่แหละครับแผงข้างประตูนะครับสวยๆเดิมๆรุ่น G ข้อสังเกตนะครับคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเทาได้เป็นเบาะหนังนะครับพนักแขนเป็นหนังบูดนุ่มสวยๆนะฮะกระจกไฟฟ้ามีให้นะครับมือเปิดโครเมียมที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีให้รุ่น G นะครับได้เป็นลำโพง tweeter มาให้ด้วยนะครับช่องหน้าช่องในสวยๆเนี่ยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับสวยเดิมนะครับบริเวณขอบฝากระโปรงสวยๆเดิมๆนะครับหูกลอนนี่ครับบริเวณตัว Open Cab นะฮะหูกลอนสวยเดิมเลย scuff plate โตโยต้า ชัดเจนแบบนี้ นะครับเปิดออกมาด้านข้าง กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับเนี่ยฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยๆเดิมๆนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมาก คันนี้บริเวณเสาบีนี่ฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยสวยมากครับนี่ฮะ น็อตไม่ขันไม่ไขเลย นะครับด้านหลังนะครับเบาะสวยๆตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดคันนี้นะครับได้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดแปด แต่ว่ามีออปชั่นเสริมให้ด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคอนโซลพวงมาลัยต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้แบบนี้ ใครหาอยู่นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน แปดพัน รายได้ หมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรมาตอนนี้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า นะครับ แอดไลน์ได้ด้วย ส่วนต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสบายใจได้เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับเนี่ยฮะมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับ ดูแลเต็มที่นะครับแชสซีนะครับบริเวณโครงสร้างแชสซีต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นี่ฮะต้องไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้เลย นะฮะล้อเดิมๆด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับด้านท้ายบริเวณด้านท้ายนะครับไฟท้ายแบบ two-tone แบบนี้ นะครับข้อสังเกตคือเราจะได้เป็นรุ่น G นะครับคันนี้ได้เป็นกล้องถอย built-in มาให้เลยติดตั้งจากโรงงาน มือเปิดโครเมียมมีให้ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ นะครับคันนี้ ด้านด้านหลังนะครับเปิดออกมานี่ฮะกระบะท้ายนะครับ Max Liner นะครับด้านข้าง Sport Bed Arc เรียงตัวสวยๆนะครับน็อตไม่ขันไม่ไขนะฮะเรียงตัวสวยๆลูกศรชี้ปั๊ม สี่ แอล ฝั่งซ้ายต้องอยู่ที่สำคัญฝั่งขวานี่ฮะลูกศรชี้ปั๊ม สี่ อาร์ ต้องมีแบบนี้นะครับ Sport Bed Arc เรียงตัวสวยๆน็อตนะครับ marking ต่างๆไม่มีรอยขันรอยไขแต่อย่างใดนะครับหมายความว่ารถไม่ได้มีการโดนชนไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครหาอยู่นะครับตัวแคปนะครับแคปยกสูงเกียร์ manual เนี่ยฮะเดินทางนะครับขึ้นเขาต่างๆเครื่อง สองจุดแปด แรงมากขับสนุกด้วยนะครับขนข้าวขนของตามต่างจังหวัดนี่เยี่ยมเลยนะครับที่สำคัญมีเกียร์พิเศษด้วยเกียร์อัจฉริยะตัวพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับภายในนะครับนี่ครับบริเวณคนขับนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ นะครับพนักแขนได้เป็นหนังบุนุ่มสีน้ำตาลเทากระจกออโต้นะครับฝั่งคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับรุ่น G ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีให้ลำโพง tweeter ชัดเจนแบบนี้นะครับซอกหน้าซอกในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับบริเวณขอบประตูสวยเดิมนะครับขอบประตูสวยเดิมไม่มีการพ่นสีสาดทับแต่อย่างใดบริเวณเนี่ยครับ Open Cap สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆสวยเดิมเลยนะฮะตรงนี้ นะครับ ไม่มีแงะแกะเก่าหูกรอนสวยๆเดิมๆนะครับเปิดออกมาตรงนี้นี่ฮะ นะครับด้านข้างสวยๆกระจกเดิมแท้นะครับคันนี้กระจกเดิมแท้เลยนะฮะ เนี่ยครับเสาบีสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับใครหาอยู่คุ้มค่าแน่นอนบริเวณคนขับนะครับคันนี้ได้เป็นพนักพิงนะครับแบบ manual ปรับได้หกทิศทางนะครับกุญแจได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไข นะครับนี่ฮะกุญแจได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไขแบบนี้นะครับด้านข้างบริเวณด้านข้างตรงนี้รุ่น G นะครับข้อสังเกตตรงนี้เราปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับแล้วก็นี่ฮะได้เป็นแก้วที่วางแก้วน้ำแบบ built-in มาให้เลยนะครับกุญแจเป็นมาตรฐานก้านไข พวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้แน่นอน คันนี้หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอแดชบอร์ดด้วยนะครับนี่ฮะ รุ่น G นะครับหน้าจอเราก็จะได้เป็นหน้าจอแบบกราฟิกตรงกลางด้วยนะครับเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที ตรงกลาง ไมล์เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โล วิ่งไม่เยอะเลยครับคันนี้วิ่งไม่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ โอเคสตาร์ทเรียบร้อยแอร์ฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆกริบๆแบบนี้ เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับช่องเก็บของต่างๆอยู่ครบๆเอกสารคู่มือนะครับใบรับประกันต่างๆอยู่ครบๆเลยคันนี้นะครับได้เป็นรุ่น G รุ่นท็อปนะครับในรุ่นเกียร์ธรรมดานะ สองจุดแปด เราได้เป็นหน้าจอนะครับพร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอ พร้อมกล้องถอยจากโรงงานมาให้เลยนี่นะครับสะดวกสบายมากๆด้านล่างนะครับข้อสังเกตอีกจุดนะครับรุ่น G เราจะได้เป็น Air Auto มาให้ ออปชั่นดีมากนะครับได้เป็น Air Auto ปรับได้เจ็ดระดับ ด้านล่างนะครับก็มีช่องต่อ Power Outlet ให้นะครับ ยู เอส บี Charger ให้ มีช่องเสียบหูฟัง เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ manual นะครับหก speed แต่ที่สำคัญครับนี่ฮะน่าสนใจตรงนี้ได้เป็นสามโหมดนะครับโหมด ไอ เอ็ม ที อันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับปกติก็จะมีโหมด Eco กับโหมด Power ใช่ไหมโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงแต่ตัวนี้นะครับจะมีเฉพาะในรุ่น สองจุดแปด เท่านั้นทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะมีมาให้นะครับเป็น Intelligent Manual Transmission นะครับเกียร์อัจฉริยะเวลาเปลี่ยนเกียร์อยู่เกียร์สูงตบลงไปเกียร์ต่ำเนี่ยเครื่องยนต์จะนวลขึ้นเข้าเกียร์ smooth ขึ้นเอาง่ายๆว่านุ่มนวลขับง่ายขึ้นอ่านะครับนี่เลยเอาไปใช้กันเบรกมือมาตรฐานก้านยกที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพนักแขนนะครับบุนุ่มเปิดออกมาก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับไฟส่องสว่างต่างๆอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆม่านบังแดดที่ใส่แว่นตาอยู่ครบๆแบบนี้ให้รูมสะอาดสะอาดใสๆสวยๆแบบนี้นี่ฮะเอาไปใช้กันคันนี้นะครับเอาไปใช้ต่างจังหวัด เอาไปใช้ต่างจังหวัดได้เลยขึ้นเขานะครับเดินทางขึ้นเขาท่องเที่ยวต่างๆว่ากันไป คุ้มค่าแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลย สำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนครับรุ่นนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล common rail สองจุดแปด ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านี่ครับความแรงความแกร่งความประหยัดอึดถึกทนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไปดูโครงสร้างกันเลยนะครับนี่ฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแผ่นเพลทชัดเจนนะครับผลิตเดือน นะครับมิถุนาปีสิบหก นี่ฮะชัดเจนเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจนน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับซอกในสวยๆเดิมๆนะครับฝากระโปรงสวยเดิมสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนี่ฮะกลมๆแบบนี้ไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับหมายความว่าไม่มีการทำสีรูกลมๆใต้ฝากระโปรงตรงนี้ฮะนี่ฮะถ้ามีการชนมานะครับรถสังเกตนะครับมีการชนมามันจะบิดมันจะเบี้ยวนะครับเนี่ยฮะสปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ด้านในสีเทาชัดเจนนะครับด้านในเป็นสีเทา นะฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบๆเลยสติ๊กเกอร์เหรียญบาทชัดเจนนะครับเนี่ยฮะกลมๆแบบนี้ไม่มีแงะแกะเกา นะครับ สวยๆ ปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะครับ ซอกในสวยๆ ชุด เอ บี เอส ต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แห้งๆ สวยๆ เดิมๆ ครับคันนี้ เอาไปใช้กันนะครับ ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับ ปั๊ม R นะครับ แขนแขนหน้าขวา ลูกศรชี้ยังอยู่แบบนี้นะครับ หน้าฝั่งหน้าซ้ายนะครับ ลูกศรชี้ปั๊ม L ต้องอยู่แบบนี้นะครับ ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ สวยครบจบคุ้ม ห้ามพลาดเลยครับ คันนี้ สองจุดแปด จี เกียร์แมนนวลนะครับ ขับสนุกด้วย แรงประหยัดด้วย แนะนำเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์แมนนวลยกสูงนะครับ ตัวท็อปท็อปออปชั่นดีๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ Hilux Revo สองจุดแปด จี เลยครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ โล วิ่งไม่เยอะนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดง สวยครบจบคุ้มแน่นอนครับ ป้ายแดงคันนี้ เจ็ดแสน กว่าครับ แต่วันนี้ซื้อได้ในราคาสุดคุ้มไปเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อน แปดพัน รายได้ หมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาตอนนี้เลยครับ ศูนย์หกสี่หกเก้าหกหกสามสามห้า นะครับ แอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านท่านเลยนะครับนี่ฮะซื้อขายแบบออนไลน์แบบนี้นะครับ สะดวกสบายลูกค้าไม่ต้องมาดูรถเลยครับนะฮะซื้อขายเสร็จปุ๊บทำสัญญาเรียบร้อยถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆ สะดวกมารับรถเองยินดี อยากให้จัดส่งมีให้นะครับ โทรมาคุยกัน ทักมาคุยกัน วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับรถกระบะสวยๆคันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ